สวัสดีครับอาแฮมอาแฮมอ่าพอดีผมดูดบุหรี่อยู่ <laughs> ไม่หมายถึงในรูปอะเนี่ยคนเนี้ย <laughs> ดูดบุหรี่อยู่ไม่ใช่ผมนะ ผมผมแซวเฉยๆว่าดูดบุหรี่นะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่เอ่อท้ายเหมืองครับ เดี๋ยวถ้าจะเรียกผมบอกว่าครับสวัสดีครับ ครับครับผีครับ เเราถือว่าไทยเมืองนะ ร้อยสิบสามปีไทยเมืองบ้านเรา นะครับผม ร้อยสิบสามปีท้ายเหมืองบ้านเราก็คือท้ายเหมืองสารสิน นะครับ ก็คืออำเภอท้ายเหมืองไปสะพานสารสินนั่นเองนะครับท่าฉัตรชัย ครับ ก็ ใบหวยดีไหมพันแปดร้อยหกแล้วก็หกหก <laughs> พันแปดร้อยหกหกหกประมาณนี้ครับ ใช่นี่ครับสภาพเอ่อรถนี่ครับในด้านนี้นะโอ้โหเป็นไงโอ้โหสวย นะครับผมก็ถ้าอยากสนุกอย่างนี้ให้มาที่ท้ายเหมืองครับ แล้วด้านหน้านี่ก็เดี๋ยวผมก็จะออกถนนหลักของอ่าตัวตัวเมืองท้ายเหมืองนะครับ ซึ่งเขาจะมีบ้านสวยๆเยอะแยะมากมายเลยโอ้มีคนเชียงใหม่ ยินดีจัดนัก <laughs> เป็นจะได้พ่อง <laughs> โอ้ไปโน่นเลย เดี๋ยวจะก็อยากขึ้นเหนือเหมือนกันนะเดี๋ยวภาคนี้ไปยังเหนือมีคนมีคนเชียงใหม่หลุดมานี้ด้วย <laughs> ในบ้านนี้สวยครับ ใช่ แล้วข้างหน้านี่มีแยกนะเลี้ยวขวาไปตะกั่วป่านะ ใช่ ใช่ ผมครับเชียงใหม่นี่ไกล ใช่ใช่ อันนี้ก็จะมีบ้านสวยๆเพราะว่าเป็น เขตคนจีนเยอะ คนไทยเชื้อสายจีนอาศัยอยู่เยอะนะครับ และท็อปเจริญก็ใช่ นะครับบ้านนี้ก็ใช่ บ้านนี้ก็ใช่โอ้โห สวยๆ แล้วไปหน้าบ้านใครยังไงแต่ผมขอรบกวนนิดนึงนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับอาจจะแบบเป็นการโปรโมทให้สักนิดนึง นะเพราะตรงนี้นี่คุณจะสังเกตได้ว่าพื้นจะไม่เท่ากัน เนี่ยด้านเนี้ยโหเราแบบมาด้านเนี้ย เนี่ยด้านเนี้ยโอ้โหพื้นไม่เท่ากัน ใช่ครับแต่ว่าตัวหน้าบ้านนี้สวยมาก ชื่ออะไรนะอาอาพร อาพรพิษเออ ใช่ อาพรพิษแล้วนี่ก็เป็นอ่าตันทกิจพาณิชย์ซึ่งถ้าเป็น ย่านพังงาอะไรเงี้ยจะมีแบบเอ่อ ปักธูปไว้ด้านข้างอย่างนี้เลยนะครับ ใช่ครับเป็นเหมือนตะกั่วป่าเลยตะกั่วป่าก็มีทรงนี้เลย นะครับเป็นเอ่อพี่เภสัชกรวีรพงษ์ตันทกิจนะครับขออนุญาตที่เอ่ยนามท่านเอ่ยนามคุณพี่ด้วยนะครับ <coughs> มาเยี่ยมเยียนถึงหน้าบ้านท่านกันเลยทีเดียว นะครับผมแล้วก็นี่ครับถาวรพาณิชย์ ใช่เป็นคนจีนซึ่งส่วนใหญ่จะหนักไปทางฮกเกี้ยนนะ แล้วบ้านจะสวยๆคือแบบ ครับ เป็นทรงแบบชิโนโปรตุกีส วีระพาณิชย์ด้วยนะครับ เนี่ยครับเขาจะปักเสาไว้อย่างเงี้ย เนี่ยโอ้โห แล้วเดินเราแบบลอดซุ้มเลย ใช่ โอ้งอคาขี่ยัง สวยสวย ตรงข้ามธนาคารกรุงเทพเลย นะครับ โอ้ใกล้ จะเสร็จแล้วใช่ไหม อ่านี่รหัสไปรษณีย์นะ ไป ท้ายเมืองนะแปดสองหนึ่งสองศูนย์นะครับ นี่ครับ คมคมเข้มเข้ม แปดสองหนึ่งสองศูนย์เลย นะครับก็คือถ้าตรงไปจะเป็นหาดท้ายเหมืองถ้าเลี้ยวขวาเป็นกรุงเทพ อ่า โอเค ข้างๆมีโลตัสโกเฟรช เนี่ยขวากรุงเทพคือแยกหน้านะครับไม่ใช่ซอยนี้นะ แยกหน้าไปกรุงเทพเพราะว่าเขาจะออกไปทางตะกั่วป่าแล้วไปทางคุระบุรี นะครับผมต่อไปถึงระนองอะไรอย่างนี้นะครับ โอ้ยมีคนเมืองจันทร์ด้วยสวัสดีฮิ ระยองฮิสั้นจันทร์ฮิยาว ใช่ เมืองคนเมืองจันทร์ด้วย <laughs> ใช่ครับ ตรงนี้โอ้โหสวยครับเพราะจะเป็นตึกชินโดโปรตุกีส ถูกต้อง ขออนุญาตด้วยนะครับพี่ สวยสวย สวยไม่ใช่สวยแต่มันต้องเรียกว่าสวยมาร์กเลย <laughs> เออ ใช่มันมีความเก่าแก่อยู่เพราะว่าเนี่ยคนไปคนจีน ใช่เนี่ยบ้านนี้ก็เจอไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้นี้ ใช่ครับไปเขาหลักสามสิบสองกิโลเมตร ใช่ ไม่ไกลไม่ไกล นะครับไปเขาหลักสามสิบสองกิโลเมตรเอง นะครับ สบายสบาย นะครับแล้วนี่มีเซเว่นอีเลฟเว่นด้วย นะครับผมแล้วก็มีอ่า น้องหมีเนยใช่ไหมที่คนรู้จักกัน ทั่วประเทศเลยนะครับตอนนี้ซึ่งตอนนี้สาขาจริงๆเขาจะมีเพียงแค่เอ็มสเฟียร์ นะครับผม แต่ว่าถ้ารู้จักกันก็รู้จักทั่วประเทศแล้ว นะครับน้องหมีเนย เย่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  ซอยเทศบาลสองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรูปกันสักนิดนึงเนาะ ก่อนจะปิดเบรกช่วงนี้ มาดู บ้านย่านนี้บอกได้เลยว่า ทรงคล้ายๆตะกั่วป่าเหมือนกัน นะครับแล้วก็มีพังงาบางส่วนแต่พังงาเขาจะมี background เป็นภูเขา ด้านหลังด้วยเป็นภูเขาหินปูนอะไรเงี้ยนะครับ ใช่แล้วบ้านเนี้ยสวยบ้านเนี้ยคลาสสิกมาก พุทธอย่างเงี้ยเนี่ยอ่า ใช่ เขาเรียกว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยการที่ลายเขาเป็นแบบอย่างเงี้ย มีความคลาสสิกซ่อนอยู่ ใช่ครับและด้านซ้ายมือคุณผู้ชมจะมีศาลเจ้า นะครับ ชื่อว่า อ่า เล่งสั้นเก้งนะครับ <coughs> อืมซึ่งซึ่งถ้าเข้าไปด้านนี้ก็คือ ศาลเจ้าเลยแหละ นะครับเข้าไปด้านในนิดนึงครับมีศาลเจ้าเลยและด้าน ข้างๆนี้ครับก็จะมีรูปเชิดสิงโต นะครับผมซึ่งจะเป็นประเพณีหลักของชาวจีนชาวคนไทยเชื้อสายจีนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งจะมีกันอยู่หลายๆจังหวัด นอกจาก ตรงนี้แล้วยังมีแบบภูเก็ตก็มีใช่ไหมนครสวรรค์ก็มี ใช่ไหมครับอุ้ยอีกหลายที่เลยที่ยังไม่ได้ยกตัวอย่างขึ้นมานะครับโอ้โหแบบนี้มีรูปนี้ด้วย นะ ใช่ แล้วก็นี่เป็นซุ้มใช่ครับอันนี้ไปหาด นี่ครับเขาจะมีรูปแบบออกแนวแบบทะเลทะเลเหมือนกันอันนี้ก็สวย เนี่ยโอ้ยดีมากไม่มีรถจอดวันก่อนเห็นมีรถจอดเนี่ยไหม อ่าทางไปชายทะเลท้ายเหมือง ใช่ครับเนี่ยครับมีป้ายบอกอยู่ โอ้ป้ายเก่ามาก ใช่ ใช่ มีรูปลง แล้วก็มีด้านข้างนี้ด้วยครับนี่นี่มีพยูนด้วยสวัสดีครับอ่า นี่ครับใช่ ได้หมดแล้วเดี๋ยวขอ แวะถ่ายรูปก่อนนะ ใช่ใช่ใช่ โอเคครับ พักสักครู่ครับ แล้วพบกันช่วงหน้า กับภูเก็ตเด็ดมันแต่ตอนนี้ต้องเด็ดมันพังงา <laughs>